สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับน้องชายไอซ์สวัสดีครับน้องรักพี่
นี่ครับผม
รักเองเสมอรักเองแต่พี่ไม่กอดนะเหม็นเหม็นกุ้ย
เนี่ยเห็นพี่บอกว่าไม่มีใครรู้แน่นอน
อยากเล่นอยากคือผมเพิ่งกลับจากจีนมาแล้วทีเนี้ยยังไม่มีใครสรุปว่าใครชนะแต่อันนี้ไปไล่อ่านคอมเมนต์มาแล้วที่ต่อยกันสรุปว่าคนให้หลังชนะ
เออก็เรื่องของมันผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วโอ้ยเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะ
หยอกเล่นหยอก
จนผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าต่อยกันแล้วอ่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นคือมีคนให้เองชนะเยอะกว่ามีอะไรบอกแฟนคลับไหมที่ชอบเองที่ให้คะแนนเอง
ก็ขอ
ชนะจริงๆนะเนี่ย
เออโอเค
อ่ะบอกคนดู
ก็ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจ
ครับผม ประมาณนี้
ผมทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
เต็มที่เต็มที่เดี๋ยวรอไปเอาอันนี้เดี๋ยววันไหนว่างไปเอาเจียวโน่แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเข็มขัดด้วย
ได้
นะครับผมอันนี้คือนักมวยของเราที่หลังจากการชกนะครับผมก็เตรียมตัวเตรียมอะไรเป็นเดือนนะพอชกเสร็จปุ๊บก็กลับมาอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับกลับมาทำงานตอนนี้ก็ย้ายร้านแล้ว
เข็มขัดชีวิตเว้ยกูได้ เหมือนเดิม ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูได้ไหม
โอ้ยก็ย้ายตั้งนานแล้วเปล่าพี่
ก็ยังอ่ะคนยังไม่ได้ดู YouTube แอปแดงนะมึง
อะไรพี่ลงตั้งกี่ทีแล้ว
ยังไม่เคยลงไอ้ควายนั้นลงใน TikTok อย่างโง่
ไปดิไป
ไปไหน
เอ้าหน้าบ้านไง
ไปดิ
ไปดิ
แล้วนี่ใครนี่แนะนำให้คนรู้จัก
โอ้ยเป็นจังแม่มันอย่าไปสนใจมันเลย นอกคอก
มันมีนามว่าอะไร
ไอเต๋
ไอ้เต๋ ผมตีนนี่อ่ะ
นี่เห็นไหมผมบอกแล้วมันชอบมึนอย่าพูดมากไหนไหมเอามันด่าพี่น่ะมันมีนามว่าเต๋ตอกแตกไป
แม่งมึน
อุ้ยดูมันไล่
โอ้โห แม่งไรอย่างกับหมูอย่างกับหมา
เหม็น
โอ้โห
ยิ้มแอบ
เกลือ
โอ้ยเฮียเดี๋ยวมึงโดนกูว่าโดนจนได้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวทำเดี๋ยวอันนี้ให้ติดก่อน
ไป นี่แนะนำดิ
อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่เก่าๆของลูกค้าที่คุณน้าได้ซ่อมมาไว้เขาไม่มาเอาคืน
แล้วทำไมถึงไม่เอา
ก็ไม่รู้ผมไม่ใช่นี่ลูกค้า
เดี๋ยวกูต้องตีน
เอาพี่แล้วผมจะรู้ความรู้สึกเขาไหมล่ะว่าเขาคิดอะไรอ่ะ
<laughs> พาไปดูนะครับผมแหล่งกบดานของไอ้ไอ้นะครับว่าเป็นยังไงที่นี่มีนามว่าอะไร
ที่นี่มีน้ำว่าดังรูม
ไม่ใช่ที่เนี่ยโซนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
โคกระบอก
ไม่ใช่ปงไผ่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วปงไผ่ตรงไหน
โค้งวัดขึ้นไป
โอ้หน่อยเดียวเองทำไมขี้งกจัง
ขี้งกไรนี่ตรงนี้โคกระบอกหมดเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ไม่สน
พามาดูอันเก่าก่อนใช่ไหม
เก่าเขาลื้อหมดแล้วน่ะ
ก็พามาดูก่อนแล้วมันเป็นอะไรล่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรเขาตียับเยินหมดเลยข้างใน
นี่อันนี้คือที่ไออยู่ตอนแรกที่เราแบบว่าเคยมาถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยๆนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ เหตุ
แม่งโล่งกันนะว่าไปพอเอาหลังคา
เหตุผลที่ย้ายเพราะอะไร
เขาขายตึกเขาจะทำร้านรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมันจริงไหมที่เขาบอกว่าคนที่มาซื้อเป็นทหารเพราะว่าเขาจะเอาทหารแบกปืนโบกปืนโบก <laughs> อันนี้เรื่องจริงไหม
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ทหารเขามาทำอะไรนะ
มาแบกปูนมาโบกตึก
อ๋อ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็คืออันเก่านะครับผมที่ไออยู่
ล็อกนี้เลย
แล้วก็ย้ายไปตรงนี้ใกล้ๆกันใช่ไหมเอาเจ้าคนก็คน search เจอไหมเนี่ย
เจอ
search ว่า
search ว่าดังรูมขึ้นเลยก็จะเจอร้านเลยอ่ะ ก็พูดจริงๆ
ไปเฮ้ยไอ้แผลยังไม่หายเลยนี่ นี่ทุกคนดู อันนี้คือแผลที่
มันนี่ มันเป็นแผลรอยแผลเป็นละ
แล้วเนี่ย เอ้ยนี่เฟียวตรงนี้เฟียวจริง
อันนี้ขนเริ่มขึ้นแล้ว
คนไหน
ของข้างล่างอ่ะ ขา
ตัววันนี้มึงขึ้น
หน้าแข้ง
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูเอ้ยอย่าบีบ
เสียงดังใช่ไหม
เสียงดังให้คนเขารู้ว่าเราทะเลาะกัน
เราโดน
นี่ย้ายมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมที่คุณไหนอยู่นะครับผมเข้าทางนี้ได้ไหมเดี๋ยวพาไปดู
ทางนี้มันปิดประตู
เอาไปประตูเดี๋ยวเข้าไปทางนั้นไปเข้าไป
มีอันนี้ก็เป็นพวกเชลฟ์ขนม ไอ้ของ
โอ้ยเขาก็ไม่ได้โง่ดูไม่ออกหรอ
โอ้เดี๋ยวนะ
อะไร
กุยเกิน
นี่อันนี้คือ
กุยจริงพี่อันนี้กุยจริงเหรอ
อันนี้จะเป็นที่นอนของคุณไอซ์ใช่ไหม
นี่ไม่ได้เก็บเลย
ไม่เป็นไรฟังนะฟังนะนี่นะฟังนะ
ว่า
คือปกติแล้วเวลาถ่ายอะไรอ่ะมันคือมันต้องเรียวๆอย่างนี้คนที่แบบบ้านเรียบร้อยไอ้เหี้ยนั่นเฟก
ใช่ เนี่ยของเราแบบคือต้องเลียวแบบเลียวจริง
นี่ของเรานี่ตื่นยังไงตื่นอย่างนั้น
ลุกแบบไหนก็อยู่แบบนั้น
รูปแบบไหนรูปแบบนั้นนะครับผมอันนี้คือ ที่ใหม่อันนี้อะไรมึงทำอะไรโอ้พวกน้ำ
เศษซากของพวกแม่งกินแล้วไม่ทิ้งอีกที
โอ้นี่โทษคนอื่นไปก่อนเลย
เอาผมไม่กินรถพวกนี้
โอเคโอเค นี่ก็ประมาณนี้ที่คุณไนท์อยู่นะครับผมก็ใครจะมาร้านมาได้ใช่ไหม
มาได้แต่ไม่ใช่ว่าเมาแล้วมานอนข้างในนี่ไม่ได้นะ
นี่อยู่ นอนไม่ได้นะ ไหนแล้วยังไงคือยังไงที่คุณบอกผมคือตื่นแล้วก็ล้างหน้าตรงนี้เลยเหรอ นี่กลัวปากกลัวปาก
กลัวปาก
นี่โอ้โหเละจริงไงมึงอยู่กันยังไงวะเนี่ย
ก็ เอาเราไม่ได้ซีเรียสเราเอาที่นอนอย่างเดียวเราแค่ไว้แบบว่าพักพิงแล้วหลับใส่นะแล้วตื่นมาสู้กับงานได้ต่อใช
อ๋อ่ นี่อันนี้เราสู้นะครับผมประมาณนี้บ้านช่องมีไม่ได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับเลยไม่คิดถึงแม่เหรอ
ก็อยากกลับอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาว่างได้ไปไง
คิดถึงแม่บ้างไหม
คิดถึงดิโอแม่ทั้งคน
แม่ นักมวยอันนี้คือที่นอนนักมวยนี่ค่าตัวแบบว่าเป็น10 10 20 ล้านที่เขาต่อยกันก็คือแบบว่าแต่ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมล่ะ
บางอันนี้บางถังเคยมานอนอยู่นี่อยู่ดู
บางถังมึงได้ยินไหมบางถังเคยมา บาง
บางถังไง
รถถังอ่ะ
บางถังรถถังอ่ะ
บางถังอ่ะเคยมานอนเนี่ย
บางอดัมอ่ะบางอดัมก็ใช่ไง
บางอดาม อ๋อเขามาซ้อมแล้วเขามาเก็บตัวอยู่นี่
ใช่ก็มานอนพักอยู่นี่ครั้งแรมคืนสองคืน้
โอ อ๋อเป็นแคมป์เป็นแคมป์ฟังนะไอ้นี่ต่อยมวยไอ้ไฟล่าสุดได้เท่าไหร่อ่ะบอกคนดูไปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยแต่ไหนๆจะพูดก็พูดเลยอ่ะ
ไอ้ยังผมไม่
ว่าที่ได้จะไม่พูดแล้วไอ้ไฟล่าสุดอ่ะได้เท่าไหร่
700
หมูไก่เย็นนี่หยอกรู้อยู่
ยอกก็เรื่องจริง
เอา
700 750ด้วย
750 นะแต่ว่าเรา
หยอกเล่นได้1,700,000 1,700,000 1,700,000 มั้ง
ได้ 1,700,000นะอันนี้คือฟังนะได้ค่าตัวเป็นล้าน7
ก็
หลักแต่ว่ามานอนอย่างนี้ก็เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียส
เพราะว่าเราแบบไอ้เหี้ยเราอยู่ยังไงเราอยู่อย่างนั้น เราอยู่ยังไงเราอยู่อย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยเว้ย
นี่แล้วผ้าห่มผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะนี่โดเรมอนปลอมมานี่
อ๋อไม่ใช่ของผม
หน้าอย่างนี้
ของผมเป็นกราหมู
นี่เห็นไหม
กราหมู อูมเต็กกราหมูพิงเงินนายนี่ของผมเป็นอันนี้
ไอ้ย้ายแต่นี่สาระมึงระวังจริงๆแล้วมันจะระเบิดเข้าหัวมึงนะ
โอ้ไม่มีใครใช้อันนั้นอ่ะ พอใช้เคยใช้แล้วมันเหมือนว่าไฟมันไหม้ <laughs> ก็เลยรีบถอดออกกัน
ร้านห้องนี้จะทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาจะไอทำสนามมวยมั้งเห็นว่า ฟิลลูมิเนีย
กูได้อะไรจากที่มึงพูดเนี่ย
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแลนลงมาเวทีก็อยู่ประมาณ
อ๋อไปสนามมวย
เนี่ยเวทีก็แค่นี้ ความรู้สึกผมนะที่ผมว่าผมมันกะได้นะ
เหรอ
เอาตามหน้างานนะ
มึงเต็มไหมเนี่ย มึงเต็มหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เขาจะทำอะไรก็นอนไปก่อน
อ๋อทำไปที่นอนทำไม
ถ้าเขาเดี๋ยวเขาทำร้านใหม่ผมก็กลับไปนอนบ้านแล้วผมขี้เกียจย้ายไปมาแล้ว พอเริ่มชินกับที่นี่เอาอีกแล้วย้ายอีกแล้วกูเหนื่อย
งอม
จริงนะเว้ยพอเริ่มแบบหลับเข้าที่ตรงร้านนี้
อ่ะพอปรับตัวได้แล้ว
ไอสัตว์ต้องย้ายมาอยู่นี่เออใช่
พอปรับตัวได้ต้องมาปรับที่นี่ใหม่
ปรับที่นี่เสร็จเดี๋ยวจะให้กูไปอยู่ห้องเช่าตรงนู้นอีก
เอาดิ
เออแล้วกูก็นอนไม่หลับอีก เอาพูดจริง
ไอ้เอ้ยชีวิตมันนี่เนาะเศร้าส้อยหงอยเหงา มาหาไอ้มันคิดถึงน้องมันโอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วยกัน นานเลย
เออเดี๋ยวไปนอนด้วย
นะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าของพี่นายครับ
อ๋อนี่เป็นตู้เสื้อผ้า
โอ้ยพี่บามเหม็นไหม น่ะเลยเข้าไปอยู่ตรงรูเตียบอันนั้นน่ะ เสียบไปได้ปะ พี่เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรคิดถึงเฉยๆนี่เดี๋ยวไป สักช่วงปิดเทอมเดี๋ยวหลังลงมานี่ลงมาอยู่นี่
มันมาทำไมอีกอะ
ลงมาอยู่ไงอยู่ด้วยกันเป็น family นะเว้ยพวกเราเดี๋ยวจะไปเอาไอ้นั่นกลับมาด้วยไอ้น้องรักเองอะที่เมื่อก่อนอะที่มาด้วยกัน
ไอ้ท็อปมานะ กูไปหามาจากไหน จะไปหาเจอได้ไง
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
คนดูถามเนี่ยว่าไอ้เด็กที่มากับไอ้ตอนเมื่อก่อนอยู่ไหน
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้มันอยู่ไหนติดต่อกันบ้างไหมเนี่ย
เออไม่ได้คุยกันเลยโอ้ไม่รู้ไม่มีเฟซมันอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แล้วไม่ใช่น้องอีกไหม
ก็น้องถ้ามันเป็นรุ่นพี่ก็จะอีกแบบนึง
แล้วเมื่อก่อนรักกันถึงขั้นไหนที่แบบอยู่ด้วยกันไปไหนด้วยกัน
ก็เคยนอนด้วยกันอยู่บ้านพี่ไงก็ช่วงที่พี่ตบมันบ่อยๆ
ไอ้ คอนเทนต์
พี่มาลีเป็นไงล่ะพี่บามรักพี่นะ
อย่าโอ้ยเหม็น
เออก็นี่ไงจะไม่เอานะ
เหม็นมาก
อ๋อ กันละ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 
คืออะไร
ไอ้รู้เหี้ยพูดไม่เรื่อยกันคนลุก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 
ไอ้น่ากลัวไปมาขอสักเพลงนึงให้แฟนคลับได้ฟังกันหน่อยมอบเพลงนี้ให้กับแฟนคลับในเนื่องจากที่แบบว่าเราแฟนคลับไม่เห็นเรานาน
ไม่รู้ว่าคุณดู
นี่แต่งสดเลยนะไอ้เนี่ย
ใจเมื่อกี้จะขึ้นไม่รู้แล้วจะคบกันนานเท่าไหร่ จริงด้วยไอ้แม่งพูดจริงด้วย
ไปเร็วให้แฟน ที่ติดตาม
พี่ร้องเดี๋ยวผมดีนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมึงน้องเดี๋ยวมึงน้องไป คิดเองแล้วไม่ละครเนี้ย
อ่ะนี่ไงก็เล่นอยู่
เอาดิ ร้องยังไง
โอ้ยไม่รู้โอ้โหเหี้ยน้ำมันยังไม่ได้อาบสมองก็ยังไม่ได้ปลอดโปร่งเลยเว้ย
ปวดโป่ง
ปลอดโปร่ง
ปวดโป่งเรามานี่ทุกคนใครจะมาหายไอ้ก็มาได้นะครับผมชิวๆเอ้ย ถุงมือเลยนี่
ถุงมือของ ชาบิอัน
อะ
ของประเทศญี่ปุ่น
อะไร
ที่นายได้มาเนี่ยเป็นลายแมงมุมซากุยะ
เอ้ย
แมงมุมซากุยะ
จากเมืองอะไรนะ
จากเมืองชินาวะ
เฮ้ยชินาวะเป็นเมืองที่ผลิตถุงมือนะ
อำเภอชุนุกง
เฮ้ยแล้วคนทำชื่ออะไร
ชิการะวัด จริง
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้แบบเป็นลายเส้นเขาเลยครับเป็น artist ที่แบบว่าทำถุงมือนี่
ใช่เขาคิดเองนะ
เขาขายกี่เยนน่ะ
ประมาณ โอ้ย 7-8 เยนอยู่
เจ๋ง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 อุ้ยอันนี้หมวกกันน็อก
ใช่ของ
จากประเทศอะไร
อันนี้เป็นของอินฮเด็ก
เฮ้ย
เป็นของ อินเดีย เนี่ยอ่านชื่อดิอินฮเด็ก
เออเว้ยมันมีเหตุผลของมันนะ
มา มีหลายจากต่างประเทศโอ้พวกเราใช้ของนอกกันพี่
เรื่องของน้องเอ้ยแก้วแก้วโอ้โห
ฮาราเยติ ของอินเดียเหมือนกันโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวคุยหน้าทั้งมืด
เฮ้ยอันนี้อะไร
เสือ
เรือจากไหน
นี่แหละอยู่ตรงนี้นี่อะไรหนองชะอมเนี่ย หาเจอได้ตามบ้านเรา
แล้วสีเขามาทำอะไร
แอลมันเอามาทำงานแล้วมันไม่เก็บ
เด็กพวกเหี้ยนี่มึนเนาะ
โอ้ยพี่เอ้ยอุ้ยว่าแล้วนั่งคุยกันหน่อย
เออไอเด็กพวกเหี้ยที่มาเนี่ยแม่งเนรคุณ
จริงแม่งขี้ด่าผม
เออเนี่ยอย่างชอบทะลึ่ง
ทะลึ่งปีนเกลียวเรียกง่ายๆเลยว่าปีนเกลียววันนั้นเนี่ยผมนอนอยู่ดีเอานี่เอามือแบนี่แบมืออย่างงี้ตบลงหน้าผม <laughs> เอาอย่างผมดุ้งอ่ะปากแตกอ่ะว่ากระทบกับเหล็กอ่ะ
เอาดิ
ก็เลยแบบหลังๆพักหลังๆนี่ก็เลยต้องนอนใส่ฟันยาง
โอ้โห
กลัวปากแตกอีก
ไอ้เหี้ยมันทำไมมันเป็นกันอย่างนั้นไปหมดวะเด็กสมัยนี้
ไม่รู้ พี่จะไปแล้ว
บอกคนดูเลยไปแล้วเบื่อว่ะเกลียดว่ะ
รีบไปไหนเอางี้ดีกว่า คุยกันแบบลูกผู้ชายคุยกันนะ รีบไปไหน
ไม่ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ
ใช่ไหมใครรออยู่บ้าน
ไม่มีจะบอกว่าเดี๋ยวรอดูนะครับผมเดี๋ยวรอไอ้หลังปิดเทอมเดี๋ยวกลับมาทำคลิปกันแบบเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าอันนี้กูพูดจริงเลยอันนี้พูดจริงเลยเดี๋ยวกูซื้อรถมาทิ้งไว้
เอาจริงว่าพี่บางเนี่ย
2-3 คันเลยรถเก่าๆแก่ๆเลยอะ
จริงผมอยากถ่ายคลิปกับพวกพี่มากไอ้เหี้ยพูดตรงๆเลยแบบ
อย่ามาโกหกกูเลย
เอาอย่าสาบานเลยเหี้ยเมื่อกี้ก่อนพี่มาผมไม่รู้ก่อนที่ผมจะเดินออกไปอ่ะ
อ่ะมึงสาบานสาบานสาบานต่อหน้านี้
เนี่ยหลวงพ่อ
สาบานว่า
หลวงพ่อไลออนนี่ผมนะบอกว่าอยากถ่ายคลิปกับพวกพี่จริงๆเมื่อกี้ก่อนพี่มาแป๊บหนึ่งผมนั่งคิดอยู่ตอนสร้างกลุ่มเลย
อืม อ่า
ตอนที่ว่าทักไปบอกในกลุ่มอ่ะ
อ่า
นั่นคือว่าไอ้สัตว์เอ้ยอยากถ่ายคลิปไว้แม่งอยากเลื้อน
เอาจริงเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอปิดเทอมช่วงเมษาเดี๋ยวเรากลับมาเรือนกันแบบเต็มรูปแบบเอาให้บินไหมล่ะ
จริง ช่องเลยเหรอ เอาแค่คลิปก็พอมั้ง
ไม่ใช่เอาให้พวกเราเนี่ยคือแบบเราบินกันไปด้วยกัน
ติดปีก จริงพี่บามเราต้องบินไปด้วยกัน
เอางี้เดี๋ยวซื้อรถมาทิ้งไว้เลย
เออ
2 คัน
จัดดิ
ต้องมีขาหักมั่ง
ไม่
เรายังไม่เคยขาหักกันเลยเนาะ
อุ้ยแล้วเล็บพี่เป็นเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไปเตะบอลมา นี่ทุกคนดูเล็บผมดิ นี่ไปเตะบอลมา
โอ้ยมันช้ำมาเลย
ไม่ใช่ไปเตะบอลมาลูกนั้นไอ้เหี้ยมาบอกกูออฟเซตอะดิมาบอกกูล้ำหน้า
อ๋อพี่ก็เลย
กูไม่ล้ำกูบอกเขากูไม่ล้ำ เออแล้วรองเท้าบีบ
ที่พูดมาทั้งหมดคือรองเท้าบีบ
รองเท้าบีบรองเท้าบีบรองเท้ามัน
เอาอธิบายเกมก่อนหน้า
เกมก่อนนะ <laughs> ใช่
เอาก่อนหน้า
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันบีบอย่างเงี้ยมันบีบเข้าหากันอย่างเงี้ยใช่ใช่
พี่เลยว่ารักษาก่อน
รักษาเขาดีกว่า
แขวนตัด
เก็บไว้ ดูเล็บดิทุกคนใครกินข้าวอยู่บ้างดูเล็บผม
กินเลยเนี่ยแทะเล็บพี่บามนี่เหมือนพวกต้น
นี่เมื่อกี้เป็นเล้งเป็นเล้งเป็นเล้งต้มเล้งต้มเล้ง
เล้งอ่ะ ต้มเล้ง
ต้มเล้งนี่ดูสีดำๆนี่มันเป็นสมุนไพรนะนี่ เป็นพวกสมุนไพรทั้งหมดนะนี่
ใช่อันนั้นเป็นพวกข่าตะไคร้บวกกับพวกเครื่องพะโล้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมีคนด่ากูอีกเนี่ย ไปเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาถ่ายคลิปด้วยกันอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะเกณฑ์คนที่เมื่อก่อนกลับมาให้หมด ใครที่เคยอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันเป็น Family นะครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผม
มาแน่แหละ
มาแน่มาแน่ โอ้ย ใครทำอะไรนี่
ไม่รู้ใครอะแอบซัดอะ โบ้มาเลยอะ
เอาดี โอ้ยมันเอากันสุดเถอะวะ เด็กสมัยนี้
ไอ้พี่หมาไปเรื่อยจัดเลย
ก็เนี่ยดูเด็กมันเย็บได้แม้กระทั่งปูนเนี่ยกูก็ว่ามันก็สุดยอดแล้วล่ะ
โอ้ยต้นกล้วยปูนหินดินทรายมันเอาหมด
อะไรมีรูไม่ได้หรืออะไรที่ทำเป็นรูมันไม่ยอม
ไม่ยอมซัดอมซัดเลือดแตกอะ
เออ มึงว่ามีคนหำใหญ่เท่านี้ไหม